สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสอนวิธีการทำโปรแกรม FlipAlbum กันนะคะ ก็เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม FlipAlbum ขึ้นมา ก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้นะคะ เครื่องมือ Quick Start นะคะ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่ขึ้นเครื่องมือมา ก็ให้ไปคลิกตรงรูปไอคอนลูกศรตัวแรกสุดที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นเครื่องมือมาให้ ในเครื่องมือนี้ก็จะมีอยู่สามหัวข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือ Open Folder นะคะ สอง Page Layout นะคะ สาม คือ Theme สำหรับ Open Folder นะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพไว้สำหรับอัลบั้ม ถ้ายังไม่เลือกตอนนี้ก็ได้นะคะ เราจะไปเพิ่มภาพเอาตอนหลัง จากนั้นให้เรากดปุ่ม Next และกดปุ่ม No เพื่อจะยังไม่เพิ่มภาพนี้นะคะ ส่วน Page Layout ให้เลือกแบบโครงสร้าง เราก็จะมีอยู่สองรูปแบบให้เลือกนะคะ เราเลือกแบบแรก จากนั้นก็ให้คลิกปุ่ม Next และธีม ให้เลือกธีมในช่องซ้ายมือ แต่โปรแกรมนี้มีแค่ธีมเดียวนะคะ ไม่เป็นไรเราสามารถเปลี่ยนตอนหลังได้ เราให้กดปุ่ม Finish เพื่อสร้างอัลบั้มของเราขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนแบบปกหน้าและปกหลังของอัลบั้มเราในเครื่องมือ Option และคลิกที่ Set Book Option จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมา เลือกที่ Book Cover นะคะ เปลี่ยนได้ทั้งเป็นแบบสีล้วนที่ Color และเป็นภาพพื้นหลังที่เราต้องการที่ Texture นะคะ เปลี่ยนได้ทั้งปกหน้าและปกหลังได้เลยค่ะ เราก็ไปคลิกที่ปุ่ม Browse to Theme เพื่อเลือกภาพพื้นหลังในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะคะ พอเราได้รูปแล้วก็ให้คลิกปุ่ม Open เลยค่ะ ต่อโดยคลิกที่ Back Cover แล้วก็เลือกภาพเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค ก็จะได้ปกหน้าและปกหลังแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะไปเปลี่ยนภาพพื้นหลังกันที่เมนู Option และ Set Book Option ให้เลือกที่ Book Background ให้คลิกที่ Color และ Choose Color แล้วเลือกสีที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค คลิกที่ปุ่มโอเคอีกทีนะคะ แล้วก็จะได้พื้นหลังเป็นสีที่เราเลือกแล้วค่ะ ถ้ามีข้อความที่เราไม่ต้องการให้เราลบออกด้วยการคลิกที่ข้อความนั้น และคลิกขวา แต่ถ้าเราต้องการจะเพิ่มข้อความให้เราคลิกขวาที่เดิม แล้วคลิกที่คำว่า Annotate จะมีแถบข้อความขึ้นมาให้เราพิมพ์ และอีกวิธีหนึ่ง ให้ไปคลิกที่เมนู Edit แล้วเลื่อนเมาส์ไปที่ Insert Annotation แล้วคลิกที่ Write Page ก็จะปรากฏแถบเครื่องมือมาเหมือนกัน จากนั้นก็พิมพ์ตัวอักษรตามต้องการ แล้วก็เลื่อนตกแต่งโดยคลิกให้เมาส์คลุมตัวอักษรทั้งหมด แล้วก็เลือกเปลี่ยนอักษร ขนาด ได้ตามที่ต้องการ แล้วนำเมาส์ไปคลิกที่ข้อความนั้น ให้เป็นเส้นประ มีสี่มุม ปรับขนาดเส้นให้พอดีกับข้อความเพื่อความสวยงาม หรือจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกให้มีเส้นประ แล้วก็ลากข้อความไปวางไว้ตามที่เราต้องการ ปรับแต่งให้สวยงามตามความต้องการค่ะ จากนั้นคลิกที่พื้นที่ว่างหน้าปกเพื่อเข้าไปยังภายใน และจะทำการลบหน้าหนังสือที่เราไม่ต้องการ ให้คลิกขวา แล้วก็คลิกที่ Delete Page หรือไปที่เมนู Edit เลื่อนเมาส์ไปที่ Delete Page แล้วคลิก Left Page หน้าที่เราไม่ต้องการก็จะหายไป เมื่อเราต้องการเพิ่มอัลบั้ม ให้ไปที่เมนู Edit เลื่อนเมาส์ไปที่ Insert Page แล้วคลิกที่ Overview Page ก็จะได้หน้ามา การสร้างหน้าสารบัญหรือ Content ให้ไปที่เมนู Edit เลื่อนเมาส์ไปที่ Insert Page แล้วคลิกที่ Content Page จะได้หน้านี้ขึ้นมา เมื่อเราต้องการเพิ่มหน้าหนังสือขึ้นมา ให้คลิกขวา แล้วคลิกที่ Insert Page และถ้าจะลบก็ให้ทำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็เพิ่มหน้าตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เปลี่ยนรูปของหน้าหนังสือเรา โดยไปที่เมนู Option แล้วคลิกที่ Set Book Option จะปรากฏหน้าจอเดิมขึ้นมา คลิกที่ Page Background ให้เลือกที่ Left Page และ Right Page เป็นภาพให้เลือกที่ Texture แล้วคลิก Browse to Theme แล้วเลือกรูปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วคลิกที่ปุ่ม Open ทำแบบนี้ทั้งสองด้าน แล้วคลิกปุ่มโอเค จะได้หน้าหนังสือแบบนี้ค่ะ ต่อจากนี้เราจะเพิ่มรูปภาพโดยไปที่เมนู Edit แล้วคลิกที่ Insert Multimedia Object ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา ให้เลือกรูปในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ให้คลิกที่ปุ่ม View นี้เลยนะคะ จะปรากฏรูปภาพในช่องนี้ ให้ลากรูปที่เราต้องการออกไปในหน้าจอตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วก็ให้คลิกที่โค้ดเพื่อปิดเมนูนั้น จากนั้นให้คลิกที่รูปจะมีเส้นประและมุมสี่เหลี่ยมเล็กทั้งสี่มุม ให้คลิกที่มุมเล็กๆ แล้วลากปรับขนาดตามที่เราต้องการ ทำอย่างนี้ ในทุกภาพที่เราเลือก ทำการตกแต่งภาพโดยคลิกขวาที่รูป แล้วคลิกที่คำว่า Effect เลือก สาม ดี ก็ได้ หรือเลือก Shadow ก็ได้ จะได้รูปภาพที่สวยแบบนี้ หรืออีกแบบหนึ่ง ให้คลิกขวาที่รูป ไปที่ Effect เหมือนกัน แต่เปลี่ยนเป็น Select Crop Shape จะปรากฏรูปลักษณ์ ต่างๆให้เลือกตามใจชอบได้มากมาย เมื่อเลือกแล้วก็ให้คลิกที่ปุ่มโอเค ก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็เป็นการใส่ข้อความก็ทำเหมือนเดิมโดยการคลิกขวา ไปที่ Annotate แล้วก็พิมพ์ข้อความ และตกแต่งให้สวยงาม เราสามารถจะพิมพ์หรือจะใส่ข้อความเลือกสีข้อความก็ได้ตามที่เราต้องการ และก็จัดวางทั้งรูปและข้อความให้สวยงามนะคะ ทำแบบนี้ได้ทั้งหมดตามจำนวนหน้าที่เราเลือกมา ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็คลิกกลับไปที่หน้ารวมอัลบั้มของเรา